สวัสดีครับรีวิวแบบนี้วันนี้เราจะมารีวิวนี่เลยครับผม Omnitrix จาก Ben เท็น Alien Force นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นรุ่นโปรเจคเตอร์นะครับจะมีดวงไฟตรงนี้นะฮะฉายภาพออกมาให้เราได้ดูกันนะครับผมสาเหตุที่เลือกซื้อตัวนี้มาก็เพราะว่ามันถูก มันเป็นความทรงจำวัยเด็กนะครับที่ผมเคยได้เจ้า Omnitrix ตัวนี้มาแล้วแต่ว่ามันเป็นของก๊อปและนี่ก็คือเศษซากที่ยังหลงเหลืออยู่นั่นก็คือตัวฉายภาพนะครับที่เอาไว้ใส่กับ Omnitrix อันนี้นั่นเองนะครับผมก็มีเอเลี่ยนด้วยกันอยู่ทั้งหมดสิบตัวตามในเรื่องเลยนะครับผม
ก็มี Swampfire นะครับ Spider Monkey Humungasaur Echo Echo Big Chill Jet Ray Groove Chroma Stone Brainstorm
และก็เอเลี่ยน X นั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นนะครับนำตัวฉายภาพเสียบเข้าไปตรงนี้ฟึบนี่เท่านี้เราก็เป็นการ set up โปรเจคเตอร์ขึ้นมาแล้วนะครับสวิตช์ปิดเปิด กล้องไม่โฟกัสเลย ซึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะกด on จ้าให้ฟึบ แล้วก็ มันจะมีปุ่มอยู่สองปุ่มใช่ไหมฮะปุ่มนี้เป็นปุ่มปลดเหรียญออกนะครับส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มเล่นไฟนั่นเองนะครับนี่แสงไฟมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดสามสีนะครับมีสีขาวตรงนี้ลูกเล่นของเขาก็คือหมุนเพื่อเปลี่ยนสีนะครับแล้วก็เป็นสีส้มแล้วก็หมุนอีกทางหนึ่งฟึบ เป็นสีเขียวนั่นเองนะครับผมมีสามสีก่อนอื่นเราต้องปิดไฟกันก่อนเด้อ นี่ตัวแรก Swampfire นะครับต่อไป Alien X Brainstorm Chroma Stone โอ้โหซึ่ง ฟิล์มค่อนข้างเสื่อมนะ Chroma Stone Groove Jet Ray นะฮะ Big Chill Echo Echo Humungasaur Spider Monkey แล้วก็วนกลับมาที่ Swampfire นะครับผมซึ่งเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะ สีเขียวนี่ไม่ชัดมากในกล้องคือไม่เห็นเลยแล้วก็สีส้มนะครับ ลูกเล่นของเขามีแค่นี้เลยนะครับสำหรับเจ้า Omnitrix รุ่นโปรเจคเตอร์อันนี้นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Omnitrix รุ่นโปรเจคเตอร์นั่นเองนะครับผมลูกเล่นเนี่ยน้อยมากครับแต่ว่ามันก็เป็นความทรงจำที่พวกเราหลายๆคนได้โตกับมันมากับเบนเทนนั่นเองนะครับผมหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าใครที่ไม่ได้กด subscribe นี่ก็ฝากกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้รีวิวแบบนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในการรีวิวครั้งหน้าครับผม